อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามาสั่งจองมะขามวันนี้จะเป็นมะขามของวันนี้นะคะก็คือว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะอันนี้แกะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะรอรอนะคะทำขั้นตอนต่อไปส่วนใครที่เข้ามาโอนเงินมาแล้วเข้ามาสั่งจองนะคะเดี๋ยวจ๋าจะเปิดกระ รับให้ดูนะคะว่าพรุ่งนี้จะได้รับมะขามกันนะคะจะเป็นเช่นไรจะเป็นมะขามที่พร้อมจะออกพรุ่งนี้นะคะก็จะประมาณลักษณะนี้นะอันนี้แม่ผึ้งนะคะแม่ผึ้งตกนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเราเพราะว่าอันนี้แช่น้ำตาลแล้วรอเอาออกพรุ่งนี้เนาะก็ยังไงนะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาอ่า เข้ามาสั่งซื้อนะคะ ใครที่อยากลองนะคะก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เนาะก็พรุ่งนี้นะคะอ่ายังคงโปรเหมือนเดิมนะคะโปรมะขามของเราก็ยังคงนะคะอ่าสิบสองกิโลแถมหนึ่งกิโลอันนี้เป็นโปรนะคะส่วนนะคะใครที่ ยังไม่ทราบราคาเนาะโปรนะคะก็คือสิบสองกิโลเนาะแถมหนึ่งกิโลนะคะส่วนนะคะ สำหรับนะคะโปรสิบสองกิโลแถมหนึ่งกิโลค่าส่งหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะแล้วก็ ของเราจะเป็นเปลี่ยนเป็นถุงซิปหมดนะคะในราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะคะเจ็ดสิบห้าบาทเนาะก็ยังไงก็ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาสั่งซื้อเอาไปไว้ทานนะคะก็ขอบคุณแล้วก็หลายท่านนะคะเข้ามา ติชมนะคะก็ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวจ๋าจะเอาไปพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณออเดอร์นะคะใน พรุ่งนี้ด้วยนะคะเพราะวันนี้จ๋าจ๋าของดส่งหนึ่งวันเพราะว่าจ๋าเกี่ยวข้าวนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้นะคะจะส่งได้ทุกคนแล้วนะคะมะขามตอนนี้ยังว่างอยู่อีกสิบห้ากิโลนะคะอีกสิบห้ากิโลนะสำหรับพรุ่งนี้นะคะใครที่อยากลองนะคะเข้ามาสอบถามได้ก่อนเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ